สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เราจะมาตัดกล้วยหอมกัน นะครับ กล้วยหอมต้นนี้ ปรากฏว่า มันเป็นกล้วย ที่ต้นมันหักเนี่ยนะฮะ แล้วคอมันหัก ก็เลยเกิดเขาเรียกอะไรมันก็เลย สุกก่อน สุกก่อน ที่จะแก่ นะครับ สุกคาต้นเลยฮะเพราะว่าปรากฏว่า มันหักครับคือกล้วยหอมที่ปลูกหลังบ้านเราเนี่ย เราปลูกให้มันเติบโตตามธรรมชาตินะฮะ พอเติบโตตามธรรมชาติผลก็คือว่าบางต้นก็อาจจะไม่สมบูรณ์แข็งแรงนัก พอไม่สมบูรณ์แข็งแรง พอออกลูกออกผลก็จะหักนะฮะก็จะหัก ก็จะหัก พอหักปั๊บอ่ามันก็เลยกลายเป็นสุกคาต้น นะครับ ก็เลยต้องมาตัด โอ้โหตัดทีร่วงแล้วระนาวกราวร่วงเลยฮะ คือต้นสุกมันร่วงเห็นไหมฮะ ก็มีสุกบ้างเน่าบ้างเสียบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ทานนะครับดีกว่าปล่อยให้ นกหนูขโมยไปกินนะครับ